สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครอบครัว channel พาออกมานอกสถานที่มากินข้าวป่าหาปลาแล้วก็ขวดเขียดพร้อมพี่น้อง และตอนเที่ยงเฮาสิมีการเฮ็ดปกแล้วก็ทิศหน้ามาเฮาก็สิมาสานี่แม่นเป็นแก่งซอยเนาะที่ว่าอยู่ทางบ้านหางภูอีกมุมส่วนหนึ่งของเมืองสาละวัน แม่เบบีก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เป็นเทื่อทำอิฐที่ว่ามาก็เลยพากันมาใส่หม้องเอาปลาแล้วก็ได้ปลาที่ว่าหลากหลายเนาะเป็นต้นแม่นปลาจาดแล้วก็ปลาดุกอิหยังต่างๆเฮาไปเบิ่งว่าปลาเฮานี่มีปลาหยังแหน่แต่ว่าสำคัญเลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศว่ามันมีความสวยสดงดงามส่ำใดเนาะน้ำนี่ก็ใสไหลเย็นสบาย ถ้าว่างก็พากันมาเที่ยวเป็นครอบครัวมากินข้าวหาปลาอยู่นี่ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งปลานำกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ กดเขียดทรายมาหากินวันเสาร์วันอาทิตย์กินข้าวปลาพร้อม
เย้
ใส่ได้จักตรัวโอ้หมานอยู่เด้อหมานอยู่พี่น้องเห็นเห็นเห็นหมานหมานหมาน
มาเอา
ได้บ่เขียด
มาเอาลูกนี่เด้อ
ได้
เอฟซีไล่เห็น
โอ้ยพวก
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆได้กินเที่ยงนี่แหละนี่พี่น้องเอ้ยปุ่น
ปลาสดๆ
ปลาสดๆเต้นเดือดๆอยู่ปลาดุกก็ได้
เผาให้ เออเอาขึ้นมา
คักแล้วคักแล้วมาปิดใส่กระซ่า
เพราะมันบ่ได้พยายามความพยายามอยู่ไสมันก็
มันสิลุกอยู่ลุ่มแล้วเขาว่านี่
อยู่หันแหละเนาะ
ซอยซอย
แต่ละคนเขาเฮ็ดอยู่นอกแล้วเขาก็เอาขี้พ้อยใส่เขาอ้อยเอาอันนี้เขาเฮ็ดใส่กล่องมันโหลดมันง่ายกว่ากันอืมนี่เนาะ
ยับไปคนจะหน่อย
ว้าวได้อหลีพี่น้องโว้ยบ่น่าเชื่อบ่น่าเชื่อ
โอ้ ออกมันมีแล้วออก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 กำลังหูแล้วนี่เฮ็ดคืออืมร้อนจังเว้ยว้าวเมื่อคืน
นี่
แนว แล้วหน่อย
สุกแล้วอืม สุกแล้วเด้อวันนี้เด้อ ย้ายแคมป์พี่น้อง มันเริ่มแดดแล้วเราก็ต้องได้ย้าย ย้ายไปเบื้องพู้นเนาะเบื้องที่ว่ามันร่มๆไปเบื้องรถเราพู้น ข้ามฟากข้ามฟาก พาน้องกันมาพี่ป้าว่าไม่ใหญ่โอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ข้างหลังมันจะกุดนะ
สบายดี เอิ้นน่ะเด้อกินข้าวหั่นเด้อ
เด้อข่าวเด้อ
ได้หยังกินเด้ คือสิแซ่บหลายเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวปลานำกันเด้อ
ใกล้สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำก่อนหลังจากที่ว่าเฮ็ดปกแล้วนี่ <laughs> ใกล้สิเมื่อแล้วนะ คนตัวดำ อาบน้ำ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้กลับบ้านกลับซองแล้วเพราะว่ามันก็สิฮอดสี่โมงแล้วเพื่อเฮาสิเมือฮอดในเมืองเนาะมันก็ใช้เวลาไกลเติบแล้วแหละมันก็โดนเติบแหละแต่ว่าจังไดก็สุดท้ายขอให้พี่น้องช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาครอบครัว channel ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายขอบใจ ผลงานมื้อนี้เด้อพี่น้องพอได้กินได้อยากอยู่เนาะไปใส่หม้องน่ะ
เบ็ดปกปลา
อืม อีกสองทิศสามทิศก็ไปหมางปกก็ถ่ายใหม่อีก